สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม DDTank Origin นะเพื่อนๆนะกับการอัปเดตประจำสัปดาห์นะครับผมนะ อาวุธที่ผมโคตรชอบชอบที่สุดนะ มันมาแล้วนะตอนนี้นะ แต่เสียดายนะนี่เลย มันไม่มีสีแดงนะเพื่อนๆนะ มันมีสองสี่สองกับสองสี่เจ็ดนะ status โคตรสวยรูปร่างโคตรสวยนะ เป็นอาวุธที่แบบโคตรชอบมากเลยนะ แต่สัปดาห์จะเป็นยังไงยังไม่รู้เหมือนกันนะขุดหลุมสามดาวขุดหลุมดีไหมถ้าเทียบกับบูมแมลงครับก็ด้อยกว่าบูมแมลงหน่อยเดียวนะครับนะ ประมาณนั้นเลยแต่ status โคตรสวยนะเพื่อนๆนะ สวยจริงๆนะ ค่า DEX ค่า เอ ที เค นะครับ โอ้โห ไป เดี๋ยวเราไปดูครับว่าตามล่ามันได้จากไหนนะเพื่อนๆนะนี่เลย เมืองเล็กตอบแทนนี่แหละครับนะ เมืองเล็กตอบแทนนะ เนี่ยครับ อ่า ก็ดูตัวอย่างรางวัลแล้วกันนะครับนะ ก็คือถ้าตกสีม่วงนะ มีโอกาสได้นะครับ สองสี่เจ็ด ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โห บอกเลยว่าโคตรน้อยนะ แต่ถ้าสองสี่สองนะก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ ใครได้แล้วก็มาอวดกันหน่อยนะเพื่อนนะ มาอวดกันหน่อย แล้วก็ชุดแฟชั่นโคตรสวยเลยพวกราชาทะเลลึกนะ โอ้โห มงกุฎสวยนะ ไข่มุกทะเลลึก อื้อหือ หมวกนะ เป็นหมวกของผู้หญิงนะ ผมว่าสวยมากเลย หมวกผู้ชายก็พอใช้ได้อยู่นะครับ แต่หมวกผู้หญิงสวยมากเลยนะ อ่า แล้วก็สีฟ้าก็จะมีพวกกูรูปีศาจนะ กูรูปีศาจ skill ดีนะครับเพื่อนๆนะ skill ดีมากเลยนะ อ่า แล้วก็ช่องอื่นๆก็นี่ครับ พวกเป็นไฟล์เป็นเบาะแสนะ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนนะ ก็ลุ้นให้ตกสีม่วงบ่อยๆแล้วกันนะครับ สีม่วงบ่อยๆนะ ก็ของดีอยู่นะครับ สีม่วงบ่อยๆนะ อ๋อมีเมฆวิเศษด้วยนะครับ เป็นปีกนะ อ่ะ ประมาณนี้นะเพื่อนนะ อ่ะ แล้วก็ ร้านค้านะ มีอะไรให้แลก ก็ผมบอกเลยว่าเดิมๆนะ เดิมๆนะครับ ก็มีพวกชุดนี่แหละครับนะ ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ที่เป็นชุดใหม่นะ ที่เหลือเดิมๆ นี่ทำนองกระโดด ไอ้นี้ผมก็เคยแลกไปแล้วเนาะ รู้สึกเสียโดเปล่าๆเลย ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ไม่ค่อยคุ้มนะ ประมาณนั้นนะครับเพื่อนนะ แล้วก็มีอะไรอีกนะ เดี๋ยวผมให้ดูภารกิจตรงภารกิจนะ ภารกิจนะครับ นี่เลย ใช้เต๋า หนึ่งพัน ลูกนะครับ กำไรฉลองนะครับนะ แต่ถามว่ากิจตรงนี้มันเด่นเด่นเลยไหม ผมว่ายังเด่นสู้อันนี้ไม่ได้นะ ตรงนี้ครับไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเพื่อนๆนะ ใช้จ่ายนะ ใช้จ่ายตรงนี้เพื่อนๆ หนึ่งล้านโด แต่มีเวลา ยี่สิบเจ็ด วันเลยนะ ก็คือเกือบเดือนแหละ ในหนึ่งเดือนเนี่ย ถ้าใช้จ่ายสะสมทบ หนึ่งล้านโดนะ สามารถเลือกได้ทางนี้ครับ ถ้วยรางวัลนะครับ หรือนี่เลยเทพมังกรประกายทอง ห้าดาวก็คือมังกรล้านโดเลยครับนะ อ่า แล้วก็อันนี้ครับนะ สามารถเลือกได้ อ่า โอเค สำหรับคนที่มีมังกรแล้วก็โอเคอยู่นะ แล้วก็มุกเวลแปด ห้าเม็ดเลยนะ อืม ใครจะอัพมุกก็ได้นะถ้าคนมีมังกรแล้ว แต่ถ้าคนไม่มีมังกรนะ เอาเลยครับนะ มังกรล้านโดเพื่อนๆมาแล้วนะ มังกรล้านโด แต่มีเวลาหนึ่งเดือนเลยนะ จะใช้ถึงหรือเปล่าหนึ่งล้านโดนะหนึ่งเดือน อืม ถ้าสมัยผมเติมแบบจัดๆเลยนะ อาทิตย์หนึ่งผมก็อย่างมากก็ อ่ะ ไม่ถึงแสนโดอ่ะแปดเก้าหมื่นนะครับ อืม ต้อง ต้อง ต้องยัดนะ ต้องยัดแล้วแหละ ถ้าใครอยากได้แล้วเพื่อนนะ ส่วนกาชาปองผมบอกเลย โอ้โห โคตรผิดหวังนะ ดูดิ กาชาปองไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะ โอ้โห นะ ร้องโอ้โหอย่างเดียวเลยผม กาชาปองนะครับนะ <laughs> อ่ะ ส่วนเพจอื่นๆยังเหมือนเดิมนะเพื่อนนะ ยังเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะ อ่า เติมเงินในนี้ แล้วก็มี อ่า ใช้จ่ายครับ ฝึกฝน ฝึกฝนไหน นี่เลย ใช้จ่าย เปิดใช้เหรียญไก่ อ่า ไม่ใช่ใช้จ่ายนะเพื่อนนะ ก็ถ้าครบห้าสิบไก่นะ ก็นี่เลยครับ โอ้โห มีแหวนนี้ด้วยนะครับ แหวนการฉลองด้วยนะ แต่จะล็อกไว้ตรงนี้หรือเปล่านะ โรแมนหรือเปล่า หรือวีนัสหรือเปล่านะ อ่า นี้ไม่รู้นะ แต่นี่ โอ้โห มีงานฉลองด้วยนะเพื่อนนะ ถือว่าโอกาสง่ายได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะ จากเมื่อก่อนนี่เล่นๆกันนะ กว่าจะได้มานะเพื่อนนะ อ่า แล้วก็นี่การ์ดสีทอง โอ้ย การ์ดนี้หายากนะ การ์ดนี้หายากนะครับ ทะเลทรายนะ นี่ โอ้โห ถือว่า ถือว่าแจ่มเลยนะ เปิดใช้เหรียญไก่นี่ถือว่าแจ่มเลยนะ กิจนี่ดี กิจนี่ดี ต้องยอมรับว่ากิจนี้ดีจริงๆนะครับ แต่ก็เยอะอยู่นะ แต่ถ้าคุ้มๆเลยนะครับ แนะนำนะ ห้าสิบเหรียญไก่คุ้มๆเลย ผมว่านะ ห้าสิบเหรียญไก่หรือร้อยเหรียญไก่เนี่ยกำลังดีนะครับนะ กำลังดีนะครับ โอเคเนาะ ก็จะประมาณนี้สำหรับการอัปเดตนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ผมนะ เป็นกิจกรรมนะครับ นี่เลย เพนบอล เป็นกิจกรรมที่ผมแทบจะไม่เคยเล่น แทบจะไม่ค่อยเล่นนะ อ่ะ แล้วมาดูรางวัลแล้วกัน รางวัลช่วงนะ อาวุธนะครับ ปืนแม่เหล็กไฟฟ้านะ ถือว่าอาวุธนี้ถามว่าดีไม่ดีนะ คีดีคีแรงด้วยนะครับ แต่เจ็ดนี้ เจ็ดหมื่นคะแนน โอ้โห แล้วแบบสุ่มรับเหมือนเดิมนะเพื่อนนะ สุ่มรับเหมือนเดิมนะครับนะ โอ้โห ก็ถือว่าก็ลองดูแล้วกันครับ ใครขาดอะไรนะครับนะ แล้วก็ชุดพวกนี้ครับ ชุดเก่าๆนะ มีให้เก็บสะสมสำหรับไว้เปิดสมุดภาพนะเพื่อนนะ ก็กิจหลักกิจหลักๆก็เลยนะครับ ก็คือนี่แหละครับนะ เมืองเล็กตอบแทนนะครับ เป็นลุ้นอาวุธเขียวแล้วกันนะ ลุ้นอาวุธอาวุธเขียวโคตรสวยนะ อันนี้ผมโคตรชอบเลย อยากได้มาก อยากได้มาก แต่คงได้ยากนะ ไม่รู้ต้องเติมสักเท่าไหร่ถึงจะได้นะ อ่า แล้วก็มีอีกอันนึงที่น่าสนใจนะ ที่ที่ที่ลืมให้ดูเลย นี่เลยครับนะ สามารถเลือกบูมแดงหรือคาถาสีแดงได้นะ หนึ่งหมื่นห้าพันลูก หนึ่งหมื่นห้าพันลูกนะ นี่ แล้วก็รับไปเลยระหว่างทางนะครับ ของเยอะแยะเลยนะครับ ก็ลองมาเล่นกันดูขอให้เฮงๆโชคดีโชคดีแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีเติมเหรียญไก่แล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่นสุ่มให้ดูแล้วกันนะ สักสองสามร้อยครั้งแล้วกันเพื่อนๆนะ อ่า สักสองสามร้อยครั้งแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้เป็นการถือว่า SUPERNUN ซูเปอร์นิวแล้วกัน อัปเดตข่าวสารประจำสัปดาห์นะ ไม่ให้เกมมันเงียบไปแล้วกันนะ ประมาณนั้นเลยแล้วกันนะครับนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ